เรื่องกรณีที่มีเด็กหายกันบ้างนะครับมีข้อมูลที่น่าตกใจนะครับจากมูลนิธิกระจกเงาว่าแค่
ค่ะ
7 เดือนของปีนี้เนี่ยมีเด็กหายไปแล้วเกือบ 300 คนนะครับทีนี้เวลาที่เด็กหายเนี่ยหลายๆคนเนี่ยหายไปเนี่ยหายไปหลายปี
ค่ะ อืม ค่ะ
โตขึ้นนะครับหน้าตาเป็นยังไงก็เปลี่ยนก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้หน้าตาเป็นยังไงด้วยเหตุนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงมีเทคนิคการสเก็ตภาพจำลองเทียบเท่ากับอายุปัจจุบันจะได้เห็นแล้วรู้ว่าอ๋อเด็กโตมาแล้วหน้าตาจะน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามตัวได้นะครับไปติดตามรายงานกับคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์ครับ
หน้าเปลี่ยนอืม ค่ะ อา ค่ะ
พันตำรวจเอกชัยวัฒน์ บุรณะผู้กำกับการฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากร 2 สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์สเก็ตภาพจำลองเทียบเท่าอายุปัจจุบันของเด็กหญิงเบญญรัตน์วงศ์ประจักษ์หรือน้องพลอยโดยใช้ภาพถ่ายของพ่อและแม่มาทำการวิเคราะห์ ผู้กำกับชัยวัฒน์บอกว่าน้องพลอยหายตัวไปตั้งแต่ 4 ขวบการสเก็ตภาพจำลองน้องพลอยในวัย 14 ปีจึงทำได้ยากต้องลงพื้นที่เก็บข้อมูลเก็บภาพถ่ายพ่อและแม่ให้มากที่สุดจากการวิเคราะห์เชื่อว่าเด็กหญิงมีโครงหน้าริมฝีปากและใบหูกลางมีติ่งเหมือนกับแม่ส่วนตาโต2ชั้นเป็นการผสมกันระหว่างพ่อกับแม่น้องพลอยนับเป็นเด็ก1ใน 5 คนที่ใช้เทคนิคนี้ในการตามหาตัว
เขารู้ไหมว่า ถ้าเขาเจอลูกตัวเองเนี่ยเขาจำได้ไหม นะครับเขายังไม่รู้ว่าหน้าตาของ ลูกเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร อันนี้คือความเป็นจริงเราเองเราทำตามหลักการ นะครับตามหลักการความน่าจะเป็นวิเคราะห์ใช้ศิลปะใช้ เรื่องของกายวิภาค นะครับการเจริญเติบโตของใบหน้าในระดับที่ไม่ใช่ถึงกับทางการแพทย์เป๊ะ
น้องพลอยหายตัวไปเมื่อ 4 เมษายน ปี 49 ขณะมีอายุ 4 ขวบ หลังตามพ่อและแม่ไปขายของตลาดนัดย่านนวนครปทุมธานี เหตุการณ์ผ่านมานับ 10 ปี ยังไม่มีใครพบเบาะแสของเด็กหญิง พ่อและแม่ยังเก็บภาพถ่ายของลูกสาวไว้ในกระเป๋าสตางค์และพกติดตัวไว้ตลอดเวลา รวมทั้งของเล่นและเสื้อผ้าที่น้องพลอยเคยสวมใส่ เนื่องจากยังคิดถึงและเชื่อว่าสักวันลูกสาวที่หายตัวไปจะกลับมา
แม่หวังตลอดนะว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ ในส่วนลึกๆแล้วอ่ะเราคิดว่ายังมีอ่ะ ไม่คิดว่าลูกจะเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกวันนี้เวลาคิดถึงน้องพลอยมากๆทำไงฮะ
ส่วนมากจะเป็นโทรศัพท์จะเปลี่ยนกี่เครื่องก็ตามนะแต่ว่ารูปน้องพลอยจะต้องอยู่ในเครื่องตลอดบางทีเผื่อมีใครถามไงอ๋อลูกหายหรออะไรอย่างเงี้ยไหนหน้าตาอะไรยังไงเงี้ยก็จะเอารูปให้เพื่อนดู ให้คนที่เขาถามมาดูเพราะว่าเราจะมีรูปติดอยู่ตลอดเงี้ยค่ะ
นางสุรีรัตน์บัวนาคเป็นอีกคนที่ยังตามหาน้องโอ๊ตลูกชายที่หายตัวไปเมื่อ 14 ปีก่อนในวัย 8 ขวบ เชื่อว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่ ปัจจุบันโตเป็นหนุ่มอายุ 21 ปีแล้ว
ถ้าหนูได้ดูรายการนี้นะลูกก็ แม่รัฐ ถ้าหนูจำได้แม่ว่าหนูจำแม่ได้แน่นอน ก็ให้หนูกลับมา ติดต่อมา ทางมูลนิธิก็ได้
แม่คนนี้ยังรักและรอ
ยังรักและรออยู่ รอหนูคนเดียว
เจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชเก็บ DNA จากเนื้อเยื่อกระพุ้งแก้มของพ่อและแม่น้องพลอยแม่น้องโอ๊ตและแม่น้องเทนเอาไว้หากพบผู้ที่เคยหายตัวไปจะใช้เปรียบเทียบยืนยันความเป็นพ่อแม่ลูกกัน มูลนิธิกระจกเงาเปิดเผยว่าปี 58 มีเด็กหาย 592 คน ส่วนปีนี้แค่ 7 เดือนรับแจ้งเด็กหายแล้ว 264 คน เฉลี่ยมีเด็กหายวันละกว่า 1 คน เส้นทางชีวิตของเด็กที่หายออกจากบ้านมีทั้งอันตรายในชีวิตและทรัพย์สินถูกค้ามนุษย์และเสียชีวิต สมศักดิ์อยู่ประภัสสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน
ครับ
ค่ะ คนเป็นแม่ก็รอคอยความหวังทุกวันใช่ค่ะ
ยังมีความหวังอยู่นะครับครับ
ให้ลูกกลับมานะคะ